Suffering, suffering, suffering.
เรื่องที่มักจะสั่นคลอนความเชื่อของศาสนาในมุมหนึ่งก็คือเรื่องที่เราจะเชื่อได้หรือไม่ในความเป็นจริง การตั้งครรภ์โดยปราศจากการมีเพศสัมพันธ์ อันนี้มัน ย้อนแย้งมาก เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ใครคนหนึ่งจะให้กำเนิดเด็กคนหนึ่งโดยไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ มันต้องเป็นอัศจรรย์ แต่ทีนี้ใน สิ่งที่เกิดขึ้นในพระศาสนาจักรเนี่ยครับ ความเชื่อแบบเนี้ยมันสั่นคลอนแน่ เพราะว่าก็จะมีบางคนที่ไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็นสิ่งที่สั่นคลอนพระศาสนาจักรมากๆ การตั้งครรภ์โดยปราศจากการมีเพศสัมพันธ์ หรือภาษาศาสนาเขาใช้ Immaculate เฉยๆ ปฏิสนธินิรมนให้กำเนิดบุตรโดยยังบริสุทธิ์อยู่ ถ้าการตั้งครรภ์มนุษย์ปกติก็จะมีลูกก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ แต่ว่าเป็นซิสเตอร์เนี่ยครับเขามีครอบครัวไม่ได้ โยงใยไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ อันเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยก็เข้ามาประสูติในครรภ์ของพระนางมารีครรภ์ที่แม่พระได้ถือไว้ได้ดูแลไว้เนี่ยก็เป็นบุตรของพระเจ้า ผมเชื่อว่าสื่อจะขุดคุยแล้วก็จะมีการให้ข้อมูลกันเยอะแยะไปหมด ถ้าเกิดเขายืนยันว่าเขาตั้งครรภ์บริสุทธิ์ก็อาจจะต้องดูกระบวนการยาวๆครับเผื่อๆอาจจะต้องรอกำเนิดลูกออกมาก่อนด้วยซ้ำไป แล้วที่สุดเนี่ยเราก็พอจะเดาได้ว่าความจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งผมเชื่อว่าหวยจะออกที่ว่าไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นิยามของปีศาจก็คือว่า เจ้าแห่งความหลอกลวง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปีศาจทำได้คือหลอกลวง แต่สิ่งที่ปีศาจทำไม่ได้ เช่น ฆ่าเราไม่ได้ แต่เขาหลอกให้เราไปตายได้ เมื่อปีศาจเป็นเจ้าแห่งการหลอกลวง ปีศาจไม่สามารถที่จะแบบสร้างให้เด็กคนหนึ่งไปอยู่ในครรภ์ของผู้หญิงได้อยู่แล้ว แต่ว่าปีศาจสามารถไปกระซิบหรือว่าไปหลอกผู้หญิงคนหนึ่งว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกำเนิดจากปีศาจนะ ปีศาจทำได้อย่างเดียวคือหลอกลวง
It's a miracle. You are with child.
บุตรของซาตานอาจจะไม่ได้แปลว่ากำเนิดมาจากซาตาน อาจจะเมื่อกำเนิดมาแล้วเมื่อใช้ชีวิตแล้วเนี่ยก็อยากมอบตนเองให้กับซาตานเพื่อจะได้เก่งกล้าสามารถหรือใดๆก็สุดแล้วแต่แล้วเขาก็เก่งจริงๆนะ แต่มันก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนคือคนเหล่านี้ที่สุดพอปลายทางเขาก็เชื่อว่าก็ต้องไปอยู่กับปีศาจ ปีศาจก็อยู่ในนรกอยู่แล้ว หนึ่งเนี่ยครับศาสนาคริสต์ในสังคมเรื่องสื่อเขาจะสอนคนของเขาให้เข้าใจว่าสื่อคือสื่อภาพยนตร์คือภาพยนตร์เพราะฉะนั้นเมื่อมีภาพยนตร์เนี่ยมองให้มันเป็นภาพยนตร์ก่อนภาพยนตร์ก็ไม่ใช่สารคดีภาพยนตร์เกิดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ก็เป็นธุรกิจเมื่อเรามองภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ก่อนเราก็ไม่ตกใจง่ายถามว่ามีความไม่สบายใจไหมแต่ก่อนก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่ายังจับทางไม่ถูกแต่พอจับทางถูกแล้วเนี่ยครับภาพยนตร์ก็เป็นภาพยนตร์ก็ดูเพื่อความบันเทิงไปอย่าไปคิดมาก
Immaculate บริสุทธิ์ผุดปีศาจ 21 มีนาคมนี้